ถูกบงการชีวิตในวงการ เฌอเบลล์แฉเบื้องหลัง สิบ ปี ยอมร้ายจนคนเกลียด ใช้ชีวิตอยู่กับซึมเศร้าตั้งแต่ ห้า ขวบ ดิ่งสุดคือคิดสั้น ตลอด สิบ ปีในวงการ ถูกบงการมาทั้งชีวิตจนคนเกลียด ฟ้าหลังฝน เปลี่ยนผู้จัดการมีความสุข เป็นอิสระมากขึ้น ใช้ชีวิตอยู่กับโรคซึมเศร้ามาตั้งแต่วัย ห้า ขวบ สำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถ เฌอเบลล์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทนเก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกที่บั่นทอนจิตใจมาตลอด และเธอได้พยายามบำบัดรักษามาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่หายขาด แถมหนักสุดถึงขั้นพยายามฆ่าตัวตาย แต่สวรรค์ยังคงไม่ต้องการเธอ กำหนดชะตาชีวิตให้รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ซ้ำร้ายตลอด สิบ ปีที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ถูกคนใกล้ตัวบงการชีวิตมาตลอด ถูกกำหนดให้สร้างคาแรคเตอร์ที่ตรงกันข้ามกับตัวเอง และด้วยความที่เธอกำลังป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เลยต้องทำตาม เพียงเพราะเหตุผล กลัวคนอื่นจะไม่รัก แต่แล้วชีวิตก็เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง ได้เป็นตัวเองมากขึ้น หลังจากตัดสินใจเปลี่ยนผู้จัดการคนใหม่ตั้งแต่ช่วงวัยเด็กเลย ประมาณ ห้า ขวบ ด้วยความที่เราเป็นเด็กที่เซนซิทีฟ แต่ว่าก็เป็นเด็กที่ซนมาก และเราก็ดันเป็นเด็กที่รับรู้ไวมาก เวลาโดนดุโดนอะไรมา มันเลยสะเทือนใจเยอะกว่าปกติ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่าเราเป็นอะไร เพราะว่าพอเริ่มมีอาการ เราก็เริ่มศึกษาหนังสือจิตวิทยา เริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับอะไรมากมาย และก็เหมือนจับทางได้ว่าเราน่าจะเป็นซึมเศร้า